Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วจาก Hollywood Game Night Thailand นะครับอ่ะวันนี้มาแล้วครับ นักแสดงตัวแทนจากธี่หยดสาม
ยอด
ขอต้อนรับเตรียมรอเตรียมดูเลย เรื่องราวภาคนี้จะเป็นอย่างไรผมอยากรู้ช่วยอธิบายหน่อยครับ
ภาคนี้ก็จะเป็น หนึ่ง ปีหลังจากภาค สอง ครับผมก็จะมีความที่ว่ายี่เนี่ยถูกจับตัวไป
ครับ
ยี่ก็คือน้องเรา น้องคนเล็กของเราถูกจับตัวไป แล้วก็พวกเราทั้ง สาม คน สี่ คนเนี่ยก็จะต้องไปตามหาน้อง
อ่า
ใช่จะมีตัวละครใหม่ๆ รวมไปถึง
อ๋อเหรอ
อะไรที่มันแตกต่าง อย่างคนนี้ก็จะท้อง เป็นคนท้องแล้ว
เป็นคนท้องแล้วได้โตขึ้นแล้วตามเวลานะครับผม ผลตอบรับภาค สาม นี่เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้
โอ้
ดีมากค่ะดี
วันแรกวันแรกเท่าไหร่นะวันแรก หกสิบ
หกสิบ
วันแรก หกสิบ ล้าน
วันแรกเลยเหรอ
วันแรก หกสิบ ล้านที่เปิดตัวไปครับผม
ภาคนี้ทำไมเราต้องดูธี่หยดสาม
ภาคนี้คือมันจะได้เห็นว่าไอ้ผีชุดดำเนี่ยมันมายังไง อดีตก่อนที่เขาจะตาย
ที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปก่อนผีชุดดำจะตายเนี่ยเป็นยังไง
เออก็อยากรู้นะ
แล้วก็ได้รู้ว่าเขาจงเกลียดจงชังอะไรกับตระกูลของพวกเรามากขนาดนั้น
มันมีมันมีเฉลย
มันมีเฉลยอยู่ในเรื่อง
นิดๆนะครับ
ต้องติดตามธี่หยดสาม
ธี่หยดสามครับผม
และต่อเนื่องนะครับภาพยนตร์ของเราทั้งสามคน
ต่อ
จากธี่หยดสาม
ครับหยดอยู่สามที่ครับ
เกมนี้พร้อมแล้วครับดวลใบ้ไร้มือ วิธีการนะครับหัวหน้าทีมนะครับคุณหวานอยู่ตรงนี้ตั้งโออยู่ตรงนี้ที่เหลือจะมาเข้าแถวอยู่ตรงนี้ผมจะมีหมวดหมู่มีมัดหน้าก่อนเซตหนึ่งแล้วมามัดหลังอีกเซตหนึ่งพอเห็นคำปุ๊บวิ่งไปแล้วทำท่า acting ให้หัวหน้าทีมเราตอบให้ได้เข้าใจไหมครับ
ครับ
เอาล่ะหัวหน้าทีมใครตอบก่อนได้คะแนนก่อนเข้าที่ครับเชิญหมวดแรกที่มัดหน้านี่เป็นทุกคำตอบด้วยพยัญชนะลอลิงพร้อมลอลิงคำตอบคือลอลิงพร้อมแล้วเตรียมตัว เริ่ม ไป
ลำลิง
ลอลิง
พลัก
ลอลิง ลอลิง
หนุมานหนุมาน
ลอลิง
ลิเก
ลิเก แบบนี้ได้ลิเกไปแล้ว พร้อมลอลิงนี่ โอ้ย เป็นโอกาสของคุณแล้วลอลิง
โอ้โหลอลิงลอลิง
เฮ้ยนี่คือการแสดง ห้ามพูด
พี่ลามกเหรอลามก
ใกล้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 เออเออ
ลวนลาม ลวนลามลอลิง ฟับ
เออเอาเอาเอาเลย
ล้อเล่น
เฮ้ย สุดยอดแม่นนะเราแค่นี้เลย อ่ะผู้เดิมกลับมาอีกแล้วครับลอลิง ฟับ
โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห ยาก
พายเรือ อะไรอ่ะ
ล่องเรือ
มีคำว่าล่องครับ
ล่องแก่ง
ล่องแก่ง
โอ้ย
ไปไม่ดีไปไม่ดี
ไปไม่ดีลอลิง
หน้าทำหน้า
ว่า
ล้อเล่นล้อเลียน
ล้อเลียน
ดูหน้า
มากกว่านี้มากกว่านี้เต้นมากกว่านี้
ล้อล้อแก้มล้อน่ารัก
เอาเอาพยางค์แรกพยางค์แรกก่อน
ล้อ ล้อเชิด
ล้อ ล้อ
ล้อกระโดด
ไม่มีคำว่าล้อครับ
ลอยลอยอากาศลอย
มีคำว่าลอยครับ
ลอยหน้าลอยตา
ลอยยิ้ม
ลอยหน้าลอยตาไปแล้วลอลิงฟับ
ไปไป
ลูกนี้ลูกลน
ไม่ใช่
เดินเดิน
จะไม่ได้ต้องมึงเดินอย่างนี้แหละ
เว้ยขอขออีกใบหนึ่งค่ะ
ดูอ่ะดูอ่ะเวลาดูอ่ะดูอ่ะเขาทำอะไร
เลิกรัก
ไม่ใช่เลิก
อย่าอย่าให้ใครเข้าข้ามชายแดนมาให้ได้
ล้อมรั้ว
หน่วยอะไรหน่วยอะไร
หน่วยรบพิเศษ
ไม่เออคล้ายคล้ายคล้าย
หน่วยลาดตระเวน
เออ หน่วยลาดตระเวนได้ไปลอลิงไป
โอ้โหง่ายเลย ต้องถูกอ่ะนี่ต้องถูก
ขี้เมา
ลอลิงนะ
ขี้เมาแล้วสวย
ลอลิงครับลอลิง
ลำยอง
แหม คำว่าลำยองไม่ได้ไม่ได้ลาดตระเวน
ลอลิงไป
โอ้โหไปไปไป
ลูกอม
มีคำว่าลูกครับลูก
ลูกลูก
ลูกพ่อแม่
ลูกลูกคาง ลูกคิด
ไหว้
เป่ง
ลูกระฆัง
ลูกระนาด
ไม่ใช่
ฝังฝังอะไรฝังอะไร
ลูกมือ
ลูกนิมิต
ลูกนิมิตได้แล้วลูกนิมิต
ไม่ได้จริงว่ะจะบอกว่านี่สีดำ
อันนี้ข้อสุดท้ายในมัดหน้านะเดี๋ยวเราไปเล่นมัดหลัง ไป
ไล่
มีคำว่าไล่
ไล่ตะเพิดไล่ออก ไล่ฉันไล่ทำไมไล่ผี
ไล่ผี
หัวหน้า หัวหน้าเขาให้มาตอบไม่ให้มาขำ
อะไร
เขาทำแบบนี้อ่ะพี่
นี่ทำทำท่าหลอกผีจนฟันจะโดนกล้องอยู่แล้ว
อ่ะเปลี่ยนไปมัดหลังครับมัดหลัง
โอ้ยากกว่าเดิมอีก
ลอลิงไปแล้วตอนนี้เป็นพยัญชนะรอเรือทั้งหมดนะครับรอเรือ พร้อมนะใครปะทะใครเตรียมตัวนะครับ
หัวหน้าหัวหน้าลองลองมองคนนั้นน่ะลองมองฝั่งตรงข้ามดู
เออ
เผื่อเขาหลุดเออ
ขโมยขโมยได้ขโมยได้บ้างขโมยได้บ้าง
ขโมยบ้าง ขโมยบ้าง คิด
นึกว่าจะให้มองคนรอไง
เออเออพร้อมนะพร้อมนะเต็มตัวรอเรือนะไป
ดูท่าทางดูท่าทางท่าทาง
รอเรือล่าเริง
มามา
รอเรือ ฟับ
โอ้ย
โอ้ย
ห้ามส่งเสียง
เสียง โอ้โหจะไปยังไงวะ
ซักผ้า
รถรถวิ่ง
รถเล่น
รถวิ่ง
นี่นี่ทำอะไรอยู่
มา
รถมา
ใครได้ใครได้
ใครได้รถมาใครได้
หนูค่ะหนู
หนูหนูได้เปล่าใจเย็นว่ากรรมการดูดูดูให้กินซอยเลี้ยง
เย้
รถมา
เอามีคำว่ารอเรือนะเอารอเรือนะเออขึ้นต้นเลยมีสติแล้วหัวหน้า
รอเรือคำต่อไปนี่แน่
ไปไปไป
ร้องร้องขอ ร้องร้อง
ละโหลดเหรอ
ร้องไห้
ไม่มีคำว่ารถครับ
ร้องร้องร้องอะไรพี่ร้องร้องไหนอ่ะพี่
ไปปั้นเล่นด้วยกันเลยเล่นด้วยกันเลยไป
ล่มล่มล่มตาย
มีคำว่าล่มครับล่มอะไรดี
ล่มล่มกระโดดล่ม
มีคำว่าล่ม
ล่มผมล่มฝน ล่มชูชูล่ม
ลมชูชีพ
ล่มชูชีพ ชูล่มรอเรือ ไป
ล้างหน้า
รอเรือ
รอเรือน้ำรอเรือน้ำ
รอเรือน้
ล้าง
ล้างรอเรือ
ล้าง
ำล้างมารอลิง
ล้างอะไรพี่
อะไรอ่ะ เล่นอะไรอ่ะ
หัวหน้าสะดุ้งเลย
ตบตบตบ
ไม่ใช่
น่ารัก
เล่น
ตัวเองก็ทำอ่ะตัวเองก็ทำ
อะไร
พื้น รองพื้น
รองพื้น รองพื้น
พี่ไม่บอกรู้แบบเนี้ย
ต้องฟังแล้วสิ มันตกไปหมดทั่วแล้วเนี่ย
รอเรือรอเรือ ไป
รังเกียจ
รังเกียจได้ไปเลย
ได้ทำได้
ต่อด้วยรอเรือฟับ
ไปเลยนี่ง่ายเลย
ล้างตูด
รอเรือ
เช็ดตูด
ล้างตูด
รอเรือ
อะไรอ่ะรูก้อนเหรอ
ไม่มีรูก้อนไม่ใช่คำว่ารูก้อนแต่ตรงนั้นอ่ะ
รอเรือรอเรือ
รอเรือ
ลิสีดวงรู้
ลิสีดวง พร้อมรอเรือ ไป
โอ้ รอเรือนะรอเรือ รอเรือครับ
เทน้ำไม่ใช่
เทน้ำรอเรือมั้ง
ไปเล่นด้วยกันเลย
อะไรอ่ะ อ๋อ
ใส่บาตร
รอเรือ คำเริ่มต้นด้วยรอเรือ เรือใส่บาตรแปลว่าอะไรเนี่ย
ไม่ใช่พระ
เอาเล่น
มีน้ำมีน้ำ
รดน้
ลิน
เฮ้ยรถน้
ำรดรดน้ำดำหัว
รดน้ำดำหัว
เฮ้ยเฮ้ยเก่งเลยเก่งดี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  ดี
อ้าวต่อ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 ยังไม่จบยังไม่จบ โอเค พร้อมนะพร้อมนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อะไร
ทีมผมหายครับ
อ๋อ เฮ้ย อย่าอย่าเสียกำลังใจเราต้องสู้สู้เพื่อหัวหน้าทีม
อยากเชียร์ทีมนี้เลยอ่ะ
ไหลไหลไหลเพชรหมดแล้ว
รอเรือ ไปเอาให้ได้
รอเรือ ไล่ลำพายเรือ
มีคำว่าเรือเรืออะไร
เรือแจว
พาย
มีคำว่าเรือเรืออะไรครับ
น้
เรือดำน้ำ ข้อสุดท้ายรอเรือ นี่คืออะไร
โอเค
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
ร้ายร้ายร้าย คำราม
ราชสี
ราชสี
ราชสีห์ได้ จบเกม
ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไร
ราชสีห์ตกน้ำ สามวิ เรือดำน้ำรถน้ำดำหัวยืนงงใส่กูซะ
โอเค มาถึงตรงนี้นะครับตอนนี้ทีมของคุณหวานนะครับนำอยู่ สามสิบห้าต่อ ยี่สิบเจ็ด ยัง ยังมีโอกาสอยู่เกมหน้าเกมสุดท้ายและตัดสินเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเรานะครับเอาเกมนี้มาฮะไปไหนดีครับ
สำหรับเกมดวลใบ้ไร้มือนะคะทุกคนคือพี่เขาใบ้ได้เก่งมากถามว่าหนูตอบได้ไหมได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ เราเอาความสนุกเอาความม่วนใจค่ะคุณพี่เกมต่อไปนะคะจับตาดูพี่เจแปนได้เลยเขาได้สามารถพาเราขับไปได้ทุกที่แน่นอนบอกสถานีปุ๊บเออขับไปได้ปั๊บบอกสถานีปั๊บขับไปได้ปุ๊บต้องติดตามชมค่ะ
พระอยู่ในไหน
พระอยู่ในน้ำพระอยู่ในโบสถ์วัด
วัดในวัดมีคำว่าวัดครับวัดอะไรฮะ
วัดอะไรไป
ไป ชัยโยวัดชัยโย ลงไปลงไป